สู่สวรรค์เอา ไอ้วางอะไรมุมไหนเป็นอะไร คือไม่แนะนำ เป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ Geniejar Channel นะคะ วันนี้นะคะจ๋าจะพามาดูบ้านหลังแรกในชีวิตของเรานะคะ เป็นบ้านมือสองเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูมุมหน้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงหลังนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นบ้านหลังแรกในชีวิตเลย แล้วก็เป็นบ้านมือสองนะคะ ซึ่งภายในก็โครงสร้างยังดีทุกอย่างแต่ว่ายัง มีหลายอย่างที่ต้องแก้ไข แล้วก็มีหลายอย่างที่ต้องรีโนเวทนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาค่อยๆทยอยไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไฟยังไม่มาติดตั้งนะ ต้องรอไฟก่อน แล้วก็น้ำมาติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหลายจุดก็ท่อรั่วไปเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องมาแก้ไขแล้วก็ค่อยเดินท่อเดินสายไฟแล้วก็ทำไปทีละจุด แล้วก็จะต้องบอกตรงนี้ก่อนนะคะว่าเราไม่ได้มีงบประมาณอะไรมากมายก็เลย น่าจะทำแก้ไขเฉพาะจุดที่ พอที่จะ ย้ายเข้ามาอยู่ได้ แต่พอย้ายเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยก็จะค่อยๆเก็บเงินแล้วก็ทยอยซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขไปทีละจุดเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเลยก็คือจะ ทำในส่วนที่มันเป็นโครงสร้างใหญ่ๆที่มันจำเป็นต้องแก้ไข แล้วก็เพื่อที่จะให้เราสามารถย้ายเข้ามาอยู่ได้ก่อนค่ะ ตอนนี้จ๋าก็อยู่ตรงหน้าบ้านนะคะ ก็ให้ทุกคนดูมุมหน้าบ้านก่อนเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นบ้าน2ชั้น3ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะ ต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งมากๆ เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันเลยค่ะ เดินเข้ามาภายในบ้านนะคะ โซนหน้าบ้านโรงจอดรถก็จะปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าถามว่าทำไม เลือกเป็นบ้านมือสองนะคะ เพราะว่าอยู่ในงบที่โอเคที่ต้องการนะคะ แล้วก็อยู่ในทำเลที่ต้องการพอดี แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนเลยนะคะ ส่วนจ๋าก็ได้เป็นบ้านหลังนี้มา ซึ่งแบบ ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ถูกใจระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่างบรีโนเวทก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย ก็เลยต้องค่อยๆเก็บเงินแล้วก็ทยอยทำทีหลังนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเลยก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะ ทำในส่วนที่จำเป็นที่ต้องทำเพราะจะได้ย้ายของเข้ามาเพื่อที่จะอยู่ไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยแก้ไขปรับปรุงซ่อมแซมไปทีละจุดค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นประตูหน้าบ้านประตูตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงว่าจะ ได้แบบไหนเป็นแบบไหน เดี๋ยวตามเข้าไปดูในบ้านกันเลยค่ะ ชึบ เห็นยังเปิดแอร์ดิ เข้ามาภายในบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนเขาเป็นเหมือนออฟฟิศเก่าสำนักงานเก่านะคะ ช่องตรงนี้เขาก็เลย ตรงนี้เราก็จะว่าจะแก้ไขเป็น หน้าต่างบานใหญ่ๆ หรืออาจจะ ทุบแล้วก็ทำเป็น ร้านขายของ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นฝ้าที่เรารื้อออกเรียบร้อยแล้วรื้อเพื่อที่จะดูสายไฟดูอะไรเอ่ยอันนี้ก็ฝ้าที่รื้อลงมาก็ยังใช้ได้อยู่นะคะตัวเดิม ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นประตูอีกบานหนึ่งตรงนี้ก็กะว่าจะเอาออกหรือไม่ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ แม่กำลังลอกวอลเปเปอร์อยู่ อันนี้ก็ รื้อไปเยอะแล้วนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว น้องมารื้อตรงนี้ <laughs> เราก็จะทาสีใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ ตรงนี้พัดลมก็เดี๋ยวเช็คดูว่ายังใช้ได้อยู่ไหมก็ เช็ดฝุ่นเช็ดอะไรก็น่าจะ ดูดี อยู่ น่าจะยังพอใช้ได้ ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่าง ก็เป็นบันได ตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็น ห้องใต้บันไดไว้เก็บของ ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ จะเปลี่ยนโถสุขภัณฑ์ อันนี้ก็น่าจะเอาออกก็น่าจะมีปรับปรุงนิดหน่อย มาค่ะหลังจากห้องน้ำแล้วตรงนี้นะคะ ขวามือก็จะมีหน้าต่างแล้วก็เป็นพัดลมอีกตัวเดี๋ยวเราก็เช็คดูว่าเราจะ ถอดออกแล้วก็ติดเป็นไฟอาจจะเอาออกติดเป็นไฟหรืออาจจะ ถ้ามันยังพอใช้ได้ก็อาจจะใช้ต่อ หรือเปล่าเพราะว่าน้องก็ยังโอเคอยู่นะ นี่นะคะแล้วเราก็จะทาสีใหม่ ทั้งบ้านเลย แล้วก็กระเบื้องบางส่วนก็อาจจะ เอาเป็น กระเบื้องยางอะไรอย่างนี้นะคะที่มันใช้ทดแทนได้บางมุมอย่างเช่นห้องนอนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูห้องนอนค่ะ ส่วนมุมตรงนี้นะคะแล้วก็ตรง ก่อนจะถึงห้องครัวตรงนี้มันไม่มี ฝ้านะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นพื้นเป็นปูนไปเลย ไม่ได้ปูฝ้าแผ่นฝ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องครัวละกัน ตรงนี้จะทำเป็นห้องครัวนะคะ เพราะว่าก็จะมีมุมประมาณนี้ ซึ่งจ๋าก็เป็นคนที่ชอบทำขนมทำอาหารนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมา ทำห้องนี้ให้เป็น เนรมิตเป็นห้องครัวในฝันของเราหรือเปล่า ถ้างบพอ <laughs> ก็น่าจะได้เลย นี่นะคะ ในหลายๆส่วนอะไรที่ทำได้ส่วนใหญ่เราก็จะทำเอง เพราะว่าด้วยความที่งบน้อยนะคะ งบน้อยด้วยก็ต้องควบคุม งบกันนิดนึง อันนี้ฝ้าก็รื้อลงมาหมดแล้วนะคะ เพราะว่า ต้องเดินสายไฟใหม่หมดเลย เพราะว่ามันมั่วแล้วมันก็ พอสมควร <laughs> เขายังไม่มาติดตั้งไฟนะคะทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนหลอดไฟใหม่ มีหน้าต่างในห้องครัวด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นประตูในห้องครัวนะคะ ก็จะเปิดออกไปสู่ ระเบียง ประตูก็น่าจะเปลี่ยนแต่ว่าจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหลังเลยนะคะทุกคน เพราะว่าลูกบิดมันเป็นอันเก่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องนี้อยู่ ก็เลยจะเปลี่ยนประตูทั้งหลังเลยนะคะ เดินออกมาหลังบ้านก็จะเป็นโซน เอาไว้ เหมือนครัวไทย ครัวนอกบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็จะ เอาไว้ทำเป็นมุมซักผ้าด้วย เครื่องซักผ้าก็ น่าจะอยู่ตรงนี้น่าจะโอเค ทาสีเอยอะไรเอยแล้วก็เก็บเศษขยะออกอะไรออกนะคะ ตรงนี้ก็ รื้อลงมาแล้วเหมือนกัน ทุกคนเศษผงเอยอะไรเอยที่รื้อลงมา ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ ไหนๆก็ออกมาหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆบ้านก่อนนะคะ รอบๆบ้านของเราก็จะเป็น มี พอจะมีพื้นที่มีเพื่อนบ้านทุกหลังเลยนะคะ ไม่ได้เป็นบ้านติดมุมนะ อยู่ตรงกลางๆอันนี้ก็เป็นทางเดิน ข้างบ้านข้างตัวบ้าน ก็ค่อนข้างที่จะกว้างระดับหนึ่งก็ถือว่าเดินได้โอเคนะคะ นี่เลย พาไปดูอันนี้เป็น รางน้ำฝน <laughs> นี่นะคะก็ บ้านมือสองเขาขายตามสภาพนะคะนี้เราก็เลยโอเคเราก็พอรับได้ถึงจะมีหลายอย่างเราก็ต้องใช้งบ ระดับหนึ่งเลยนะคะ ที่จะต้องแก้ไขซ่อมแซมแต่ว่า ก็โอเคนะคะ กลับมาที่ข้างบ้านฝั่งขวามือนะคะ ตรงนี้กระถางต้นไม้ก็เราก็จะเดี๋ยวเราเอาไปปลูกต้นไม้แล้วก็เก็บขยะเอยอะไรเอยเอาไป ทิ้งนะคะ แล้วก็ ชึบชึบ นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้ก็จะไม่กว้างเท่าตรงนู้นนะ จึ้งจึ้งนี่ แล้วก็จะมาโผล่ตรงมุมประตูครัวสู่ระเบียงเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ ก็ในส่วนของชั้นล่างก็เป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะต้องวางอะไรมุมไหนเป็นอะไรแค่แบบวางมุมใหญ่ๆก็คือ มีห้องครัวตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่น ตรงนี้เป็นโซฟา ตรงนี้ต้องเปลี่ยนประตูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบเรื่องที่มันแบบจะต้องเปลี่ยนเป็นหลักดีกว่า ไม่ใช่โครงสร้างใหญ่ๆ ชั้นล่างก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามไปดูชั้น2กันเลยค่ะ ไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็น บันไดนะคะ อันนี้เราปูไว้เพื่อที่จะหรือ ตึงตึง ชึ่งชึ่ง นี่นะคะ ตรงนี้เป็น มุม ตรงบันได อันนี้ก็น่าจะใส่ผ้าม่าน ถ้าที่ดูไว้ บันไดก็จะ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนใหม่ ขวามือตรงนี้เป็นห้องนอนห้องแรก อันนี้เราก็รื้อฝ้าลงมาแล้วนะคะรื้อสายไฟเรียบร้อย นี่นะคะทุกคน ห้องนอนห้องแรกก็จะเป็น ระเบียง มีระเบียงด้วยนะคะ ชึบ เปิด นี้ปะ นี่ เย็นนะ ห้องนอนตรงนี้ก็จะมี ระเบียงแล้วก็เป็น วิวหมู่บ้านนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือห้องนอนห้องแรก แล้วก็ถัดไปนะคะ เดินตรงมาชั้น2จะเป็นห้องนอนทั้งหมดเลย ตรงมาขวามือจะเป็นห้องนอนเล็ก ห้องนอนตรงนี้ก็จะไม่มีระเบียงนะคะ มีเป็นหน้าต่าง แล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็รื้อลงมาดูสายไฟหมดแล้วทุกห้องนะ ฝ้าก็รื้อลงมาแล้วเรียบร้อย ประตูก็เดี๋ยวเราก็จะต้องเปลี่ยน มาห้องสุดท้ายห้องนอนใหญ่สุดนะคะ Master Bedroom ทาดา <laughs> เหมือนสวยมาก นี่นะคะ อันนี้ก็ นี่รื้อออกมาแล้วเหมือนกันแบบหลังคาคือสูงมาก หลอดไฟเดี๋ยวก็น่าจะเปลี่ยน เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหม อะไรที่พอใช้ได้เราก็จะใช้ไปก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้อยู่ <laughs> ประหยัดงบประมาณด้วย เพื่อที่จะเอางบไปทำอย่างอื่นที่มันแบบใหญ่ๆจำเป็น ห้องนอนใหญ่ก็จะมี หน้าต่างสองฝั่งเหมือนห้องนอนฝั่งนู้นเลยนะคะ แต่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ห้องน้ำนี่เลย มีห้องน้ำในตัวค่ะ ตรงนี้โถสุขภัณฑ์เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็จะเป็นแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์เปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลย ประตูด้วย กระจก กระจกอะไรเอ่ย ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็มีระเบียงเหมือนกันค่ะ จึงเปิดประตูสู่สวรรค์ เอา ไอ้เจ็บ มันล็อก ก็ไม่บอกกัน ลืม ของ ชึบ ทาดา บรรยากาศก็เหมือนกันเลยค่ะ เป็นวิวข้างนอก ข้างนอกก็เย็นสบายดีนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเอาต้นไม้มาปลูกให้มันร่มรื่น ทำความสะอาดหน่อย นี่ฝั่งนี้ก็เป็นประมาณนี้เลย ติดกับห้องน้องเล็ก นี่ค่ะ ทุกคนก็ห้องใหญ่ก็กว้างพอสมควร อันนี้ก็เป็นห้องนอนของเราเอง <laughs> จะจองนะคะ จองห้องนี้ <laughs> จองห้องที่มีห้องน้ำในตัว โอเค จึงนะลมพัด โห ดู หลังคาก็คือแบบสูง สูงดี สูงดีนะคะ ก็คือเย็นสบายอยู่ นี่นะคะ อุ๊ย <laughs> บันไดก็ค่อนข้างที่จะชัน กุจุง
เตรียมหามุม
ไปซื้อน้ำแข็ง ซื้อน้ำแข็ง บรรยากาศดีเลยทุกคน มีคนอยู่เต็มหมู่บ้านไปหมดเลยนะคะ มีร้านค้าที่ไหนใกล้ที่สุด เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำแข็ง ไปเซอร์เวย์ร้านค้า
เออ ยังจะมาหาก็หายาก
มี J&T อยู่หน้าหมู่บ้านทุกคน เรามีที่ส่งของแล้ว เราจะได้ขาย TikTok แล้ว อันออกมานี่บ่รู้คือกันติว่าร้านค้าอยู่ไส <laughs> ว่ามันรู้
รู้ มาซื้อกับน้องอยู่
อ๋อ ขี่มา
มันมีอยู่
ขี่มาคือจังรู้ มันเท่าไหร่คะ
50 ค่ะ จะโอนเหรอคะ
50 บาทแม่จ่าย
นึกว่าจะโอน
<laughs>
โอนได้นะ
ได้น้ำโค้กน้ำแข็งเรียบร้อย สปอนเซอร์น้ำโค้ก ทางสู่บ้าน น้ำโค้กน้ำแข็งของเรา คือตั้งแต่วันที่ไปโอนบ้านก็ไม่ได้มาดูอีกเลยว่า <laughs> สิ่งแวดล้อมเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือไม่แนะนำ เป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆ ก่อนจะซื้อต้องดูก่อนนะทุกคน ปิดก่อนเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราเช็ค การมาดูบรรยากาศบ้านครั้งแรกของเราก็จะตื่นเต้นกว่าคนอื่นเป็นพิเศษ อุ้ยตาย มีเกี่ยวบ่ละบัด ไอ้เนี่ยเรียบร้อย ถุงมันสะกด อันนี้ได้เสียง อารมณ์แบบว่าแคมปิ้งหน้าบ้าน ตอบรับเลย ตอนนี้กำลังจริงจังกับการลอกวอลเปเปอร์ออกอยู่ <laughs> ใกล้แล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้วไอ้ลอกวอลเปเปอร์เนี่ย กระจายเลย แม่มีถุงใหญ่ๆใส่อันนี้บ่ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ บ้านหลังแรกของเราเป็นบ้านมือสองที่ต้องใช้งบรีโนเวทพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจ๋าจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ อัปเดตเป็นแยกเป็น EP EP ไปแล้วกันนะคะ น่าจะไม่ได้ทำเพราะว่าน่าจะไม่ได้ทำแบบทีเดียวทั้งหมดเลย ก็จะแยกเป็น EP ให้แล้วกัน ใครมีคำถามอยากสอบถามตรงไหนเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้ถึงจะเป็นหนี้สินก้อนใหญ่ก็ถือเป็นความสำเร็จหนึ่งในชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นบ้านหลังแรกของเรานะคะ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ ไว้ติดตามกันนะ วันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย